แล้วพี่น้องมาพอแล้วครับผม
เย่เย่เย่นี่
เห็ดผึ้งดำสาวเดือนว่างานนี้มีหล่นตาครับผมอุ้ยนับด้วยกันครับผมจักดอก
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ป๊อดเดี๋ยว
อุ้ยจะเรียกว่าบนนั้นอุ้ย
คักเลยเนาะ
ยางตรงไปนะ
อ๋อได้ใส่ถุงแล้วครับ
เป็นเลือกค่ะป๊าด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผมพอบ่ฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผมมื้อนี้พอกันอยู่บ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้ก็ต้องวันที่ 20 กรกฎาคม 2567ด้วยครับผม
แม่นจ้ะ
มาสำรวจป่าครับผม
ค่ะ
ว่าเห็นหยังออกเนาะครับผมไปลุยกันครับผมผมมาพอเห็ดปวกครับผม
ปวกอิหยังที่
ปวกไงร่างการแต่เสดือนปวกหยังปวกตาหรือปวกกันนี่
ปวกอีหยังล่ะอ่ะ
คือดอกเหลือง
มันปวกกว่ามันบ่แม่นบ่อุ้ยเฮ็ดแม่นบ่เฮ็ด
ปวกอีหลี
อู้พี่
โอ้ยดอกแม่แห้งแท้โอ้ยขาแม่
ฮะ
ขาใหญ่แห้งแท้
ป๊าดเอาสะอ่อนแล้ว
มันดอกนี้ครับปวกอีหลีพี่น้อง
ปวกอีหลีบ่แม่น
งัดงัด
มีดอกเดียวคุณอมคือมีสองดอก
โอ้คือขาใหญ่แท้
ว้าด
ปวกตาบโอ้ยขา
อุ้ย สองดอกอิ่มเลยจ้ะปนนี่
เบิ่งขาครับผม
ลุงใหญ่กว่านี่ปวก
ปุ่นเบิ่งขาดอกตะปุ่นขาใหญ่แห้ง
เอาคือมีสองดอก
มันอาจสิเสือเนาะเสือเนาะอุ้ยดอกใหญ่แห้งแท้
เราพุ่งเนี่ยคันมีบ้านกำลังนี่ได้นี่งะเนาะบ้านงะคันบ้านใหญ่นี่อื้อ
อ๋อสุดยอดเลยโอ้ขาสองดอกแกงได้เลยพี่น้อง
นี่จ้ะหาอีกเบิ่งไงไม่มีอีกบ่
โอ้ยสุดยอด
สะอ่อนเห็ดปวก
โอ้ยใหญ่แท้
โอ้
ขาบอกใหญ่หนึ่ง
นี่ก็บ่
นี่อีกแล้วว่าเพื่อนหาเพิ่งกำลังจุ่มเลยดิขอชมคลิปกับขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่ติดตามเราชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เบาฝนเท่าเดือนครับผมขอบคุณที่บกขามโฆษณาด้วยครับผมว่าหน่วยพี่น้องยางว่าบอกเลิกเลยมื้อนี้ประมาณเห็ดปวกตาบแล้วครับผมดอกใหญ่เวอร์อลังการแฮงไปลุยต่อซะเดือน
ไปค่ะ
เห็ดนาแหลเนาะ
จ้ะแลนี่อร่อยอร่อยเออเนี่ยเห็ดไอ้นะไอ้เห็ดหยังก็เอิ้นฮะ
หลังแหล
เออเออเออน้ำ
เป็นหมูเลยเด้อเดือน
จ้ะ
เด็กไต่ต้อนนั่นก็มีเด้
มันอยู่ไต่ต้น
อุ้ยเต็มเลยกำลังจุ่มๆ
นี่นี่นี่
อุ้ยกำลังจุ่มๆนี่เดี๋ยวนี่นี่
นั่นคืน
โอ้
นี่ว่ะ
ดีละดีละพูดเคลียร์ถึงแล้ว
ไหนจุ่มๆงามๆเลยจ้ะ
อยู่ไต่ต้อ
เอิ้นหยังก็เห็ดหยังนะที่เขาว่าปุ่งนกบ่แม่นบ่เอิ้นได้หลายอย่าง
เต็มเลยนะเด็กไต่ต้อนั่นก็มีเลยเด้อ
นี่
โอ้ เสียวเลย
<laughs> เห็ดหน้าแหลมหมู่
กำลังขึ้นจุ่มๆ หน่อยๆ แซวเลย
คุณน่ะ คุณ โอ้ ได้แกงอยู่ด้า ชมกันไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ
มาสำรวจป่าเบิ่งครับผมว่าเห็ดหยังออกเนาะ บ้านจรัสเฮาพี่น้อง
สวยงามแท้ อู้ขา ป๊าด โอ้โห ลำขาใหญ่มากเลย
เห็ดนางแดงนางงาม
พออีกแล้ว ผมนึง
จุ่มๆ ก็มี
นี่
โอ้ หนักจุ่ม
จ่อย เป็นเพิ่งๆ สิ ได้บ่นี่ ได้แกงหน่อยเนาะ อุ้ย แม่นบ่
ถืกฝนเนาะ
ถืกฝน
นี่แม่นในเสือเดือนนี่ นั่น พอจุ่ม
นี่ก็จุ่มมั้ง แม่น จุ่มอีหลี เอ้า บ่แม่น คนละเห็ด แม่น เห็ดหาดตัวนี้ โอ้ ดอกใหญ่มาก เห็ดเขียว อุ้มนี่กำลังจุ่มพุ่นนะ ตอน
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้ นี่ โอ้ เป็นใบตองเลย มันจุ่มเนาะ โอ้ย เอ้ย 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 เอ้ย
เห็ดปัดงามเหยียบไม้ไปทับ
โอ้ แตกไปเลย
นี่แหละก็ว่า อยากลบดีหาเมียก็ลุกกันล้นเลย นั่นนั่น จังอีหยังหรอก อยู่กับสาวเดือนนี่หัวนี่เบิดมือเลยพี่น้อง ดูเลยเนาะ
จ้ะ แดงนางเขียว อู้ ขายาว ขาใหญ่
เห็ดเขียวครับผม
เห็นเห็ดแดงดอกเดียวนะ
นี่เห็ดดอกเดียว
อู้ย อย่างงามเลยจ้ะ อีกดอกนึง เดี๋ยวเถาได้เนาะ เป็นเชื้อเนาะ
เอาเป็นเชื้อ หลังเขียว
หลังเขียว
หรือว่าเห็ดชาเขียว
โอ้ย หมุนคุมหมุน
ดอกงามครับ
จะเดินไปได้ มีแดดแค่มื้อเดียวเนาะ แม่น มันก็ยังทันออกคัก
แดดครับผม โอ้ย
งามแฮงจ้ะ เลย
ย่าง
โอ้โห ได้ยินเสียงว่าแต่คนย่าง
พ้อเห็ดตับเต่าครับผมบัดนี้
ข้างทางเลยจ้ะ
โอ้ กำลังงามๆ เลยเนาะ
แสงเลย
กำลังขึ้นเลย
ไม้ลับเฮาต้องออกแล้ว
นี่แม่น
เฮ้ย
น้อยนี่ละ พาเขาเดินไปเบิ่งเบิ่งครับผม โอ้ย ดอกงามๆ เลย ยอดเลย เอานี่
หมานเสย
เอา หมานแล้วบาด
อุ้ย
อ่อนๆ เลย
กำลังขึ้นน้อยเนาะ ว่าแล้วตรงนี้
อุ้ย ดอกงามๆ เลย ต่อครับผม ไว้เป็นที่ตันได้ครับผม
ค่ะ โอ้ย
อุ้ย กำลังขึ้น
แต่มันถืกฝนแห้งเลยเป็นยุบนี่ ดอกนึงจ้ะ
กันออกเป็นโมเลยเด้อเดือน กันออกเป็นโมเลยเด้
อ่อนคัก
หาโมนะ
จ้ะ ปาด ดำปุดเลยเนาะเนาะ เอาไปนั่งมันนะ ไอ้ที่มันจะกัด
ต่อแม่นยากเนี่ย
แม่นแบบเนี่ยนั่นค่ะ
กลมกลืนกับใบไม้กันนะ
แม่นจ้ะ เพิ่นฝนตกน้ำหลังเพิ่นดำเหีย
ดอกงามๆ ครับผม
หญ้าบาด หญ้าบาด อุ้ย
หายังไงด้วย
แม่นจ้ะ
หน้าตาเพิ่นสิบ่เป็นตาแสบเด้พี่น้อง แต่แสบครับผม
<laughs> มาถืกฝนค่ะ เพิ่นเลยเป็นทรง ออกบ่ทันหลาย สู้งากระหล่มตึงแล้วเนี่ย นี่ตัวเล็กก็ออก เพิ่นหึงขาใหญ่หน่อยเนาะ
ขาใหญ่
ขาตุปุเลย อุ้ย นี่จ้ะ
ครับผม
อุ้ย ขา <laughs> โกน ขาสับ
แดงคำแล้วครับผม
โจ้ย ขาเพิ่น โอ้ มีคนใหม่ตัวละ
เอาลูกหน่อยครับผม
ตาเนี่ย
แล้วพี่น้อง มาพ้อแล้วครับผม
เย้ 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 นี่
เห็ดผึ้งดำ สาวเดือนว่างานนี้มีหล่นตาครับผม
มาค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นในกันครับผม เอาดอกนี้ก่อนสาวเดือนนี่ นี่ โอ้ย วายถิ่มก็มีด้วยครับผมนี่
อันนี้เพิ่นวายแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ก็ยังอันนี้อยู่เด้อ ให้เพิ่นเป็นเชื้อ นี่ดอกเล็ก
นี่เพิ่น ดอกงามครับ
ว้าว
ไป งานนี้สาวเดือนว่ามีหล่นตาครับผม ลุ้นกันยาวๆ ครับผม
โอ้ย
นี่ครับผม นี่ดอกงามเลย
เป็นไงไว
มีแต่ อุ้ย หยักๆ เลย เบิ่งตะปุ่นเดือนเปิดเบิ่งค่รับผมเบิ่งอุ้ยนับด้วยกันเลยครับผมจักดอก
พี เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ป๊าดเดี๋ยวเนี่ยก่อน
เดี๋ยวเอาออกก่อน
เอาก่อนเอาก่อน สุดยอดเลย
เกี่ยก่อน เกี่ยพี่น้องเบิ่งคักๆ
1 2 3 4 5 6 7 8
ไอ้คือบ่เห็นเปียจะได้จะบ่เห็น
8ดอกก็ได้ยินเลย
บ่เห็นเห็ดพอเม็ด
โอ้โห
เอาเลย
เป็นฝันอยู่
ห่างๆนี่ถอย
เอาเดือน โอ้
นี่ดอก
ยดอกกำลังแกงเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ โอ้ใหญ่อีหลี
ใหญ่แห้งงานนี้มีหล่นตาครับผมอยู่ในกันยาวๆผุนทางหลังกับแมนผม สุดยอดเลยเดือนลุย
ด
หมาแล้วหมาแล้วพี่น้อง
ู
เห็ดที่นี่รสชาติหวานเลยครับผม
แซ่บ
หวานแท้100%
นี่แหละเขาพริกเขาเกลือดีคืออย่างนี้ตัว
แสบแห้ง
ดอกกำลังสำนี
ผัดกระแสบแกงกระแสบ
ดอกสำนีเพิ่นพ่อพัดหน่อยเนาะ
แมนอ่อนๆเลยครับผมนี่
แต่ดอกสำนีนี่เพิ่นพ่อแกงเด้อจ้ะนี่ นี่ดอกสำนี
ไงเนาะ
ดอกสำนีแกงดอกสำนีพัด
เอางานนี้มีหล่นตาแท้เลื่อนลุย เหมือนกันยาวครับผม
มันไม่ออก เห็นเป็นครู
อ่อนเลย
มา
พุดพุดพุด
อุ๊ยน่าจะยุ่งบาดขา
เอายาวมากพี่น้อง อ่อนๆน้ำมันเลย ตัดขาชอบๆเลย
นี่ เริ่มต้นเด้อค่ะ
เริ่มต้นไก่สีลนแล้วครับผม
นี่แค่เริ่มต้นไปลุย
ต้นเนี่ยครับผม ทีด้วยครับผม อุ้ยไม่อยากวาวเลยพี่น้อง
ยับเอาไหม
เอาเสือด้วย
เป็นจะได้อวยดีๆนะ โอ้
โอ้เห็นบ่เห็นบ่
โอ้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 
เก็บขึ้นมาเลยโอ้ดอกใหญ่แห้งแท้
โอ้โห โอ้โห
ป๊าดผึ้งดำผึ้งใหญ่แห้งแท้พี่น้อง
เดี๋ยววางก่อนด้วยค่ะให้เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ดอกเนาะ หมดตาแท้
หมานเกินขาดเด้อค่ะ
ๆยังบ่หมดเด้อครับผม
มันนี้บ่มี ไผเลย
เงียบแห้งมือนี่
มาสองคน นี่ตัวหน่อยเพิ่นนี่
กำลังขึ้นเต็มเลยเนาะ
นี่ตัวหน่อยเพิ่นจ้านี่
นี่ครับผมกำลังขึ้น
โอ
โอ้
้
หล่นแล้วครับผม ยังอีกเด้อครับผมลุยต่อซะเรื่อง
ไป นี่ต่อค่ะ โอ้โอ้โอ้
อ๋อต่อมาครับผม
น้ำเกาะไว้ โอ้โปะเพี้ยเลย เออนี่เพิ่นเน่าฝน
ปวดแห้งแล้ว
เยอะสุดยอดเลยอ้าย
นิดหน่อยเต็มเลย
คุณเห็นปะ
เห็น เด้อ อุ้ยปวกเด้อแห้งเลย เฮ้ยปวกคัดแล้วเร็ว ป๊าดเป็นแถวครับผม อุ้ยนี่หน่อยก็มีด้วย
เก็บมวนขนาดเลยจ้ะ
หล่นตาครับผมว่างานนี้มีหล่นตายังวันเหมือนด้วยครับ
นี่ดิ
เดี๋ยวเพื่อนพี่เห็นน้องนะพี่ เห็นไหม
เอาตัวแนมคักๆเด้อค่ะ ป๊าดขา
นี่หล่นตาครับผม ป๊าดพี่น้องกำลังขึ้นก็มีโอ้ยเป็นแถวเลย
โอ้ยจะเรียกว่าบนนั้น โอ้ย
คักเลยเนาะ
ยางตรงไปนะ บ่ต้องเวลงนะอ้าย
อันไหน
เอ้ยเดี๋ยวข่อยสิพายาง
อุ้ยกำลังขึ้นนิดหน่อย
นี่เดี๋ยวไป มึงเนี่ย
ยาวมากครับผม
หลีมาอยู่ทางพี่ก็มี
พี่น้องไหวทิมหลายแห้งเบิ่งครับผม เป็นแถวเลยผุนหมองเสาเดือนผม
เป็นเชือ เป็นเชือได้ดีขนาดเลย
อุ้ย สาดหน่อยนึงเนาะเสาเดือนเนาะ
เขาสูงเฮานะ
แมน
โอ้ยบ่อยากบอกด้วยเด้นี่
เขาสูงสิออกหลายคักเลย งานนี้มีหล่น หล่นอีหลีครับผมตา ลองเบิ่งตาเสาเดือนเลยครับผม หล่นคักๆหล่นอีหลี
อย่าว่าตาหน่อยเด้อจ้ะ
เว้ย
มาสำรวจป่าเนาะกับบ่
หล่นจนได้หอดหูจับเลยพี่น้องเลย
คิดว่าสิหมานเด้อค่ะ
หล่นอีหลีหรอหล่นคักๆเลยครับผมนี่ ป๊าดโถ อ่ะยังไปเหมือนเลยครับผมเวียนกันยาวๆครับผม
เยอะงามเลยค่ะ
โอ้เป็นแถวครับผม โอ้หอดหูจับ พูดอีกดอกหนึ่ง
นี่
สอง น้อง ประมาณค่ะขนาดวันนี้มาพอมาผูกพอซื้อเด้อครับผมนี่ มองเป็นเคยออกเนาะ
จ้ะ
เลยมาเบิ่งครับผม
อุ้ย
ตับเต่าก็เริ่มออกแล้ว อู้ หล่นดีๆล้อ
ต้องไปจังไดมาทางใดบ่ได้
หาหมวยก่อนหาหมวยก่อน
หาถุงก่อนเด้อจ้ะ
หาถุงใส่
เนี่ย
นี่หมดครับผม
เบิ่งเดียว
<laughs> หมเดียวเลยเดี๋ยวนี้
ต้องการมากเลยดอกแบบนี้
อ่อนๆเลย
อ่อนกับผัดแสบ
มันก็อ่อนเด้อครับผม
อันนี้มันอยากบ้านนี่คือแกงแสบเด้อจ้ะเขาพริกเขาเกลือดีขนาด
เอาหอดหูดี
ถุงมาไอ้ถุงมาละงานนี้ต้องมีถุงจ้ะ
นี่ต้องใส่ถุงแล้วครับผม เอายาวมาพี่น้องมุมเดียวครับผม
นี่ยังกิน หน่อยก็ยังมีเด้อค่ะหน่อย
แม่นกำลังขึ้นก็มี
โอ้ ปาด
สุดยอด
โอ้โห
หลายเมนูเลยมื้อนี้เนาะ
จ้ะ พุ่นเด้อ้ายในโพนน่ะ เห็นบ่
เออ นี่ในโพน
พุ่นเด้ อุ้ยอ้าย พุ่นเป็น
โอ้ เป็นแถวเลย โอ้ ต้องมีถุงยางแล้วครับผม
เอาถุงมาดิ
ใส่ถุงยางซะเดือนไป ใส่ถุงยางไป ใส่ถุงยางแล้วครับผม หล่น หล่นดีล้อเลยบาดนี้ หล่นคักๆเลย
เบิ่งทางพี่ สวย หล่นจะจำมือแล้วเนี่ย
หล่นคักหล่นแน่
ใส่ถุงก่อน
หล่นดีล้อ
โอเค
เอาใส่ถุงแล้วครับผม เอาได้ใส่ถุงแล้วครับ
เป็นเลือกค่ะ ปาด
หล่นดีๆล้อ หล่นจนยางบ่ได้
เดี๋ยวแม่ ย่างได้อยู่แต่ถือบ่ได้
หล่นหมด
หล่นหมดค่ะ
อ๋อ ใส่ถุงแล้ว บ่ทันหมดเด้อครับผม ยังเต็มเลย เป็นแถว เป็นแถวเลย
เต็มขนาด
อ๋อ ผมเดียวบ่น่าเชื่อพี่น้องมัน
<laughs> บ่มีไผมาเนาะจ้ะ เพิ่น แต่ว่าเฮาก็ย่างทั่วป่าเลยได้อ้าย ย่าง
อู้ หล่นแซวเลย
หลายจุดแล้วค่ะ
เก็บ เก็บเทื่อเดือน อันนี้ดอกหนึ่งอยู่ขามองกลางยืน
แล้วดอกจู้เหมือนในตา
เก็บ เก็บใส่ถุงยางก่อนครับผม เดี๋ยวเราสิลุยกันต่อเด้อครับผม เอ้ย
เต็มถุงแล้ว
เต็มถุงยางใหญ่ ซ้ำได้สองตาได้นี่ครับผม ถุงยางใหญ่นี่
โอ้โห
ป๊าด คักโพดเนาะ น้องหลังจากใส่ถุงยางแล้วลุยต่อครับผม
มา
โฮมเดียวยังบ่ทันหมดเด้อครับผม ยังยาวพุ่นเลย
ไป ลุย
ไหวก็หลาย ได้ก็หลายเนาะ
จ้ะ โอ้ย ผ่าน
ดอก มีแต่ดอกยักษ์เลย
มาหมู่บ้านนี่พอดีหน่อยเนาะ แม่น หมู่บ้านก่อน ก็ฝน
พุด เลื่อนพุด
ฝนตกเด้อค่ะหมู่บ้านฝนแฮง
พุดดิ อีก หาทางเขาดู ข้าหนาม ข้าหนาม
เฮาต้องเบิ่งดีๆกว่านี้เด้ ดีแฮงดี
แม่น มันยากเนาะ เห็ดดำครับผม
ออกมานี่หน่อยเนาะ
แต่ปัญหาทั่วแบบหมู่ใหญ่บ่เนาะ
ดอกนี้ อยากจะยุ่งหมดแล้วเด้อ งงเด้อบาด
กลับบ้านแล้วครับผม มาสำรวจป่าเด้อครับผม บ้านจรัส เห็ดหยังออกแหน่ สิมีตับเต่าเนาะ ที่เห็นมีตับเต่า มีเห็ดนาแล เห็ดนาขาว
จ้ะ
แต่ว่ามาป่าเดียวเด้อครับผม มื้อนี้มาพ้อ
มาปลูก
เห็ดผึ้งดำ
มาปลูกเห็ดผึ้งดำ
หลายแฮงคัก หล่นตาจนได้ใส่ถุงยางครับผม
เวิงเดียวเนาะ
เวิงเดียว โพนเดียวครับผม <laughs> บ่น่าเชื่อว่าสิหลายขนาดนี้เนาะ สิกลับบ้านแล้วครับผม ฝนก็สิตกแล้วเนาะ มันมืดมาเรื่อยๆแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวฝนตกสิออกจากป่ายาก เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ